รับผมกิจกรรมความเพียรครั้งที่19.2เก้โมทามานาอภิกามุงพี่ขุนังสมิติงวันนงสาตากีาติสหัสายาขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวนนง อิเจเตโลลาสสหัสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนังกุมพิโลลาชาคาฮิโกเวปุล ลัสะนิเวสนังพิญโยนังสะตะสหัสสังยักานังปายิลุปปาสติกุมพิโรราชากะคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจัี่สังราชาท,ตาทัทตตะลัตโธทัตตะลัโธภาษาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสะสิโสพุทธาปิตัสัมม พระหโวอินทานามามหภาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยัสสีโนโมทามานานอภิกามุงพิกูนางสมิติงวันนางทักขินัน,นจ่าที่สังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายัสสีโสปุตตาปีตสาพระะโวอินทานามามหภาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวนังปัจชิมันจัดที่สังราชาวิรูปโขปาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะคะวะอินทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวนัง ุตตะลัจาตที่สั่งราชากุเวโรตัปป่าสาสติยะขานางอธิปติมหาราชายาสศสิโสปุตตาปิตสาสะภะควอ,อินทนานามามหัลาอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยาสาสิโนโมทามานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวนังปุริมาทิสั่งท่ลทัตตาลโทะท่าีเนนะวิรุหะโกปัชิเนนะวิลุปะโขกุเวโรอุตตลังทิสัง ัตตโลเตมหาราชาสามันตาจัตุโลทิศาทันทันลมานาอัฐังอัังสุวนเนกปิละวัตเวเ,เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจัดนิกาทาสาสัทธามหากุเวนทุเมเพนทุภิกวิภูจจวิภูโตสา จันทโนกมมามะเซโตกามเซโตกินนุมันทุนิมันทุนนทจะปานัตปานาโทโอป,ปะมันโยจะเทวสูตโตจะมาลตาลิจิตาเสนโนจากคันทะโภนโลราชาชโนะโสโภอาคูปัญจสิขโขเจวะสิมพรรูสุริยะวัชสา เอเตจลเลจากราชาโนคันทพาสหาลาชูพิโมทธทามนาอภิกามุงพิขูนางสิมิติงวันันอาถาคูณาภาษานาคาเวสาลาสาหาตันจัตันชากากรกมพรลัสสัตลาอาคูปายาคาสาหายาติพิยามุนีทัตตะลาตา จะอาคูนาคายาสัตสิโนเอราวันโนมหานาโคสโสปาคาสสซมิติงวัน,นันเยานาคาเรนา,นาคาลาเชสหัสาหารันติทิพาธิชาปากิวิสุทธาจขูเวหายาสาเตวนามาชาปตาจิตราสุปันนาอิติเตท,ทังนามังอภัยัน ตถานาคราชานะนาม,ามินามาสิสุปันนโตเขมามักกาศีพุทโธสันหหิวาจาหิอุปหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมากัสุงพุทธังชิตาวะชีรหัตเถนะสาม,มุทังอสุราสิตาพาตาโลวาสะวัเสเต,เตอิทิมโตยะสัตสีโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุลาฐานะเวกขา,าเวปจิติสุจิติจากปหาลาโทนมูจีสหสัตตันจากปริปุนตานังสเพเวโรนันามกาสันในหิตวาปลิงเสนังราหุพัามุปะขมุงสามโยธานิพัตนตานพัานเต พี่ขูนังสมิติงวันนั้งอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคมงวารุณาวารุนาวารุณา,า,าวารุนาเทวาโสโมโจะยาสะสาสาหะเมตาการุนากายิกาอากูเทวายัสสีโน ทัเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยะสัสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสินิติงวันังเวทูจะเทวาส,สหารีจะอาสมาจะตทุเวยมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทามาคูปุรักกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตา นักขัตตานิปุรักคิตวาอาคูมันทวะลาหากาวาสูนังวาสาววาสโวเศโทสโกภาคับปุรินทโททัเสเตทัสทากายาสาเพนนัตตวนันนิโนอิทิมโตชุติมโตว,วันวนวันโตยาสาัสสีโนโมุทามานาอภิกาุงพิขูนังสมิติงวะนังอาถาคูสาภูเทวา ชาลัตมัดคีสีขาหรือว่าอาริทธากาจะโลชาจาอุม,มาปุพนิพานิสิโนวรุณาสหธรรมมาจาอาจุตาจะอาเนชากาสุยเลยะยสุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทศธากายาสเพสนานัตวันนิโน อิทิมโตชุติมโตวันนว,วันโตยะสัตสีโนโมทะามานาอภิกรรมงพิขูนังสมิติงวันังสามานามหาสามานามนุษสามนุษยสุตตะมากิทาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปาทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตะวาสัสีนาวปาก ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทเ,เทสเสสะสากายาสาเพนานัตตันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิขูนางสิมิติงวันันสุกากรุมหากรุณาอาคูเวคะนาสาสาโอทาตะคันหาปามโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทธามัต <c oughs> สถามตาหารัคัจามิสกาจะยัสสีโนธานายังอาคาปาชุนโนโยจิสาอภิวัสติทัเสเตาทัตถากายาสาเพนานัตวันนินโนอิทิมโตชุติมโตวันะว,วันโต,ววนตยัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวันังเขงมิยาตุสิตายามากันทก,กายาสสีโนสัมพิตกา ลามาเสตตาโชตินามาจะาสวานิม,มานะรติโนอาคูอาถาคูปารามนิม,มิตาทเศเททสตสะถากายาสาเพนนานตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนวันวันโตยัสาสีโนโมทามานอาอภิกามุงพิขูนางสิมิติงวนังสัตเทเตเทวะนิกายาสัเพนนานตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคารฉุงเยตจันเลจัทิสาสหาปะปาวุทธชาติมะคีลังโอคาตินนะมนาสวังทัคเขเขโมกะตลังนาคังจันทังวะอิสอัติสิตอาติตังสุพามาประมัตโตจะปุทธาอิทิมตโตสหัสันันังกุมาโรติโสจะ สโสปาคะสมิติงวันังสหัสสพมมะโลกานังมหาพมมาพิติตะะตัถิอิป,ปะปันโนชุติมันโตพิสพิสมากายโยยะสัสิโสทัเสทะทัเสทะอิสลาอาคูปันเจกะวะนะวาสะวัตติโน เตสัจจ์มัชโตอาคาปริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันที่ยังเอธะคันทหคันหัาพันทะาะาเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปาริวาทเทเลธามาโวมุนจิต จินังอิติอิติตถฐมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยอาศัาายปานินาตละมัตธจัะสลังกัตวะกัตวานะเพเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุดโกกทาโสปันจุทาวติ สังกุโทสหายังวเสตันจักสพังอภิญญายะวาวะคิตวานะจากุุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสาสนีระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโว